ครับ สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้พบกับ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นสีส้มเหลืองนะฮะ หรือว่า Lux Yellow คันนี้เป็นสีพิเศษครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ราคาสีเนี่ยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคารถนะครับ ส่วนราคารถเนี่ยอยู่ที่รถแต่ละรุ่นว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ล้อติดรถมาเนี่ยเป็นล้อขอบ ยี่สิบสำหรับ Everest รุ่นนี้นะครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ อยู่แล้ว ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสีให้มันดูเข้ากับรถมากขึ้น ก็เป็นเลือกเป็นของ Oasis ตัวนี้เป็นลายหน้าเป็นออกสีทองฮะ สีก็ใกล้เคียงกับตัวรถนะครับ แต่สวยมากฮะ ใส่เข้าไปแล้วดูโอ้โคตรสวยเลย คือลักษณะสีตัวนี้ผมว่ามันเข้ากับสีรถมาก ปกติลายนี้ที่ขายไปเยอะๆก็น่าจะเป็นล้อสีดำนะฮะ สีดำหรือไม่ก็เป็นสีดำกลึงข้างก้านเป็นสีเงินอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีพิเศษที่เป็นสีทองเข้ากับตัวรถนะฮะล้อสีทองอันนี้ใส่กับรถสีอะไรได้บ้าง ผมว่าสีขาวก็ได้นะครับ สีขาวก็ได้ แต่พอมาเจอสีนี้เข้าไปมันก็จะ match กันมากเลยนะครับ ยางเนี่ยก็ใส่กับยางตัว สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ Toyo Tires Open Country อาร์ ที ตัวยอดนิยม ย้ำนะฮะ เอเวอเรสต์เนี่ยเราใส่เบอร์เป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับ เลี้ยวไม่ติดไม่ได้ยกนะฮะ รถเดิมๆ แต่เรามีการปรับมุมล้อตั้งศูนย์ล้อใหม่ทำให้เลี้ยวไม่ติดไม่มีปัญหานะครับ เอเวอเรสต์ใส่ได้สบายนะครับสำหรับยางเบอร์นี้นะครับ ล้อแม็ก ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วทั้ง สี่ วงนะครับ ก็ออฟเซ็ตพอดีกับซุ้มล้อ ล้อไม่โผล่ออกมา มีแก้มออกมานิดๆพอดีนะครับ ล้อตัวนี้ก็มีฝาปิดยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ ฝาไม่กระแทกตกหลุมฝาไม่หลุดแน่นอนนะครับ อ่า ฝาไม่หลุดแน่นอน สวยมากฮะ ใส่ไปแล้วดูเออสวยมากเลยอะเพราะเข้ากับสีรถมาก เราดูรวมๆเนี่ย เรารถแต่งกับฟิล์มสีดำนะครับ ก็ดูดีนะฮะ และมีฝาครอบคาลิปเปอร์ โอเคนะครับ ก็รอบนอกทั่วไปก็ยังเป็นเดิมๆนะฮะ standard อยู่ เปลี่ยนแค่ล้อก็หล่อแล้วครับ แล้วคันนี้เดี๋ยวรอลูกค้าค่อยเข้ามาเปลี่ยนโช้คอีกครั้งนะครับ วันนี้ลูกค้ารีบฮะรถกลับบ้านก่อนบอกจะรีบไปเที่ยวแล้ววันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่จะออกรถ Ford Everest ตัวนี้นะครับ มาดูล้อแม็กได้ที่ Manitcentermax ก่อนนะครับ เรามาพูดคุยกันก่อนว่าชอบเป็นล้อแนวไหน ดำล้วนดำกลึงหรือว่าสีทองสีเงิน เรามีหมดนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยชอบเป็นยางไซส์อะไร แบบไม่ต้องโหลดก็ใส่ยางเป็นเบอร์ ห้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้าอยากจะโหลดก็เป็นเบอร์ ห้าสิบ นะครับ ก็ยางเรามีให้ทุกเบอร์นะครับ โอเคครับผมฝาก Manitcentermax ไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ